And uh, welcome
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับ
this most perfect evening for a game of football.
ชมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันครับ ศึกฟุตบอล
Are absolutely splendid.
ฤดูกาลสองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก
And the folk of this town have come out in their droves for this match.
ครับคู่ระหว่า ง สเปอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน
Why wouldn't they?
ของ
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
แอสตันวิลล่าครับวันนี้ผมเป็น Plern Zone ครับทำหน้าที่บรรยายเกมในวัน นี้ครับ
Everybody has been attracted to it.
ก็ สำหรับคู่นี้ ครับเตะกันวัน
It's been the talk of the town.
อาทิตย์ ที่
And uh, the buses have been packed, double-decker buses lined up outside.
เก้า นะครับ ตุลาคม เวลายี่สิบนาฬิกาครับ
Coaches have carried thousands of away supporters here too. And all
สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของ
the match
แอสตันวิลล่าครับ
will be
ชนะถึงสามครั้งเลยครับสเปอร์เจ้าบ้านเนี่ยชนะแค่สองครั้งนะครับ อันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับฤดูกาลนี้เนี่ยผ่านไปเจ็ดเกมครับสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับมีสิบสี่แต้มส่วนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีหกคะแนนครับ ก็ฤดูกาลนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของผู้เล่นทั้งสองทีมกันครับ
Looking forward to seeing this at capacity
ทางฝั่งของทอตแนมสเปอร์มาในแผน
Yes, Peter,
สี่สองสามหนึ่ง
it's a shame it's only a, a friendly, but then again,
ครับ หน้าเป้าเป็นมาเซเตล ครับซ้ายเป็นโอเดเบิร์ตขวาเป็นกูดูส
that may help us
ตรงกลางมีซิมอนปาเรนยานะครับ
contest. And
สามตัวเป็นริคาริโอครับทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับ
lesser intensity
มาในแผน สี่สามสามครับ
lots of flair,
ส่วนหน้าเป้าเป็นโอลิวัสกินครับซ้ายเป็นจอร์ดอนซานโชขวาเป็นไฮเวเลียสครับ
I suspect I'll probably overstretch my, my level of greed here.
ตรงกลาง เป็นมอร์แกนโรเจอร์ครับ วันนี้ทางฝั่งของ แอสตันวิลล่าเนี่ย สามประตูเป็นบีซอสนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งแรกกันครับสเปอร์ครับเจ้าบ้านครับ
There's the whistle, and here we go.
มาใน ชุดสีขาวครับซ้ายไปขวา
Sarr.
ฝั่งของวิลล่ามาในชุดสีเลือดหมูครับ
Palhinha.
บอลโอ้ โหบอลออกจากซิมอนนี่เข้า
Out to the left it goes.
มือสามประตูครับเป็นบีซอส
Matson
มาเซนครับ
to get it forward quickly.
ยกมา คริสเตียนโรเมโรครับขึ้นมาที่ฟันเดอร์เบน
Romero.
โรเมโรให้มาที่ซา
Sarr.
ฤดูกาลนี้เนี่ยทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยครับ
It forward.
ก็ทำงานได้ดีนะครับ
Gets it back.
ก้าวมาถึงอันดับสามของลีกเลยครับถือว่า
Just very well played.
สตาร์ทได้ดีมากครับ
Can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
ให้มา ฟันเดอร์เบน มาที่ซาครับไหลมาโอเดเบิร์ต
Simons.
ซิมอน
Over to the left.
ให้มาที่โอเดกี้ครับโอเดกี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายติดไมตี้คลาส
He's got rid of that.
มาติสเตลครับ มาที่คูดูส เปโดปอโร เปโดปอโรจังหวะสุดท้ายแหม
Away from immediate danger.
กามาลาเตะทิ้งมา โอลิวาสกิน
Really didn't have enough to concern the defence.
วาสกินโดนปาเรนยาเตะจากด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกครับของ
Foul.
แอสตันวิลล่า โดนชนจังหวะนี้ครับ มากินครับ ใส่ขึ้นมา โยนมาลูกนี้ครับ
Doesn't get the pass he's looking for.
กามาล่าออกซ้ายมา มาเส้น มาที่มอร์แกนเจอร์ครับ มอร์แกนเจอร์โดนชนนิดนึงครับแล้วโยนมา สกินโขก ง่าย
Timely intervention. That's a foul. Free kick's been given.
จังหวะนี้ เอ้า โหสกินครับแหม ก็ไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะนี้ครับ น่าจะล้มไปโดนกัน คาริโอครับ
And the keeper's given it away.
ให้มาที่วัสกินหลุดแล้วครับ จังหวะนี้โอลี่วัสกินหนึ่งต่อหนึ่งแล้วสัดลูกนี้ โอ้โห ติดเซฟครับ แม่ยิงไปกลางประตูเลยครับสำหรับโอลี่วัสกิน
Watkins.
โอ้โห ไม่มีเล่นทางเลยครับ โอ้ยิงดื้อๆเลยครับ กลางประตูเลย นี่ครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นทางซ้ายขวาเลยครับ แม่ก็วิคาริโอก็ปัดออกไปได้ครับ เป็นเตะมุมแรกของ แอสตันวิลล่าครับ เอเลียตโยนมา แล้วโขกลูกนี้แล้วยังไงครับ บอลอยู่ที่คอนซ่า คอนซ่ามาที่มอร์แกนโรเจอร์ แม็กกิน ยิงไกลลูกนี้ยังติดบล็อกครับ โอเดเบิร์ต
Villa have made it
สเปอร์มาแล้วครับ มาที่ซิมอนออกซ้ายมา
What are they
แล้วมีโอโดกี้ครับ
They're making the pitch as big as possible to work both
โอโดกี้ ให้ออกมาทางซิมอน
to better supply routes.
แหมด้านหน้ามีมาติสเตลครับ มาติสเตลเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยก็ยิง ได้หนึ่งประตูนะครับ ยิงกับทางฝั่งของกูดูส เอาชนะลีดไปได้สองต่อหนึ่งครับ ซาออกบอลไปที่กูดูส ทางขวามีเปโดรปอโร ปอโรหักเข้าด้านในแล้วจ่ายมาจะให้โอเดเบิร์ตไม่ถึงครับ เป็นบอลของโอโดกี้ครับ โอโดกี้ซิมอน แล้วเป็นโอเดเบิร์ตซัดลูกนี้ติดบล็อกครับ เป็นเตะมุมของทอตแนมฮอตสเปอร์ครับ สเปอร์ในมือของโทมัสแฟรงค์เนี่ยก็ ทำเกมบุกได้อย่างดูเดือดนะครับ ตัวรุกตัวสำรองเนี่ยยังมีทั้ง โคโรมูอานี่ครับ มีทั้งริชาร์ลิสัน ปอโลโยนมา โขกลูกนี้ยังไม่ถึงเอาฝันอยู่เว้นสัตว์โอ้โห ไปติดแม็กกินนะครับโอ้โหเซฟจากเส้นเลย แล้ววิลล่าโอ้โหมาแค่ตัวเดียวครับวัสกินยังไงครับ เมื่อกี้แม็กกินนะครับโอ้โหเซฟจากเส้นนะครับ บอลเนี่ยผ่านมือบีซอสไปแล้วครับอ่าไมตี้คลาส เป็นบอลทุ่มครับของแอสตันวิลล่าครับ วัสกินทุ่มมา ให้มาที่แม็กกิน โอ้แม็กกินผ่านไปได้โอ้แล้วโดนเตะล่วงไปเลยครับเป็นฟรีคิกของแอสตันวิลล่าครับ โอ้เป็นมาซิสเตลครับ
More chances.
มาติสเตลก็ ยิงเลนยิ่งดีขึ้นนะครับทำประตูได้ต่อเนื่อง แม็กกินจะโยนเข้ามา โยนมาแหมให้วัสกินครับ แม็กกินกับวัสกินโอ้โหโดนเตะล่วงไปเลยซันโชครับ
Hoists it forward.
ซันโชก็
Managed to get it away.
มาในสัญญายืมตัวของแมนยูไนเต็ดครับหนึ่งฤดูกาล เอาจ่ายมามาติสเตลครับตัดได้
Muscular approach.
มาติสเตลกระชากหนีวัสกินไม่ผ่านครับไมตี้แคลช แคลชออกมาที่กามาล่า กามาล่ามาที่แคลชครับ
Again.
มากินเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับ
Nil-nil still.
มาเส้น แล้วเปิดโด่งมาไม่ถึง
Like a, a breath of fresh air
บอลไปเข้าทางครับของซันโช
flanks has
มอร์แกนโรเจอร์มอร์แกนโรเจอร์หาช่องแล้วยังไงแล้วพลิกโอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นไมค์โอ้โหยิงลูกนี้ครับ
created
มอร์แกนโรเจอร์ครับโอ้โหลูกนี้นี่
Sparkling save.
แทบจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับ
His reflexes.
นี่ครับมอร์แกนโรเจอร์นี่หาช่องจนได้ครับ แล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โห คาริโอเซฟได้ครับ เป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของแอสตันวิลล่าครับ ฮาเวเลตครับ โยนเข้ามา แล้วได้โขกลูกนี้บอลโดแกนโรเจอร์ยิงโอ้โหไปติดบล็อกด้วยครับ แล้วซาเตะขึ้นหน้ามาเลยครับแหมไม่มีใครครับปอตอเลส ทางขวามีไมตี้แคลช
Cash.
ทางฝั่งวิลล่าทำเกมบุกขึ้นมาบ้างครับ
Goes.
โอโดกี้ถึงบอลก่อนครับโอดาเบิร์ต
Paulinho.
มาที่ซิมอน
Simons.
ฟานเดอร์เบนครับ
Sarr. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
ไปที่แคลช อ้าวจังหวะนี้ครับมอร์แกนโรเจอร์โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่
Simons.
ไปไม่ถึงครับโอดาเบิร์ตทางซ้ายมีโอโดกี้ ซิมอน มันเตสเตลครับทางซ้ายมีโอโดกี้ โอโดกี้ล็อกสวยครับโอดาเบิร์ต
Feet.
โอดาเบิร์ตหาช่องแล้วโดนชนล่วงไปผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ ทางฝั่งวิลล่าทำเกมบุกขึ้นมาใหม่ครับ แหมติดซิมอนจังหวะนี้เก็บบอลได้ดีครับโอดาเบิร์ต ไหลมาที่มาติสเตลมาติสเตลให้มาที่คูดูสัตว์ลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ตอนนี้มอสเปอร์ขึ้นนำแอสตันวิลล่าหนึ่งต่อศูนย์ได้ประตูจากคูดูสอีกแล้วครับแม่นัดที่แล้วก็ยิงลีดได้นะครับ ยิงได้หลายนัดเลยนะครับสำหรับคูดูส
The keeper deserves some sympathy there.
โอ้โห
He may not have seen that until
สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ ย้ายมานี่ ซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เลยครับผู้เล่นใหม่ของสเปอร์ฤดูกาลนี้ ยืนประจำทางกราบขวาแล้วซัดลูกนี้นอกกรอบโอ้โหบอลพุ่งเป็นลูกไฟเลยครับแหมผ่านมือไปซอสเข้าไปครับสเปอร์เจ้าบ้านนำหนึ่งศูนย์ครับ แอสซิสต์จากมาเชสเตอร์ครับ ซัดลูกนี้โอ้โหบอลนี้ผ่านขากองหลังของวิลล่าไปครับ ครับสเปอร์นำหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ
So we have our breakthrough.
ครึ่งแรกในเหลือประมาณเจ็ด
This is also a chance to see what happens to their level of concentration, Fleming.
นาทีครับคอนซ่า คอนซ่า ยกมาก็ไม่ดีพอครับ มาที่เปโดปอโรครับ
Kudus.
กูรุส ไหลมาซิมอน มาติสเตลครับ
Are ahead here.
ให้มาที่โอเดเบิร์ต
The
ยกมามาติสเตลยังไงครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ โดนเปาตอเลสโขกทิ้งไปได้ครับ เป็นเตะมุมของ ตอนนั้นมอสเปอร์ครับเตะมุมครั้งที่สอง ปอโลโยนเข้ามาแล้วโขกแหมล้นไปครับ แต่ได้บอลครับมาติสเตลโอ้แล้วโดนโฉบจังหวะสุดท้ายครับ เป็นซิมอนยิงไก่ลูกนี้ยังติดบล็อกครับโอโดกี้ โอโดกี้ไหลมา โอโดกี้ทำชิงกับซิมอนซัดยังไม่ออกครับแล้วเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของทอตแนมฮอสเปอร์ครับ เป็นเตะมุมครั้งที่สามครับ โอ้จังหวะซัดไกลของซิมอนนะครับไปฉลับปอตอเลส ออกหลังเป็นเตะมุมครับ ซิมอนก็ในเกมยังหัวฟูเลยครับของจริงนี่รวบผมเรียบร้อย เปโดปอโรครับ จะโยนเข้ามา เอาโยนสั้นแล้วบอลที่โอโดกี้ซัดลูกนี้โอ้โห super save ครับ ของปิซอสแม่ เกือบได้ลูกที่สองครับยังเป็นบอลของสเปอร์ครับคริสเตียนโมโรเมโรครับมาที่ซิมอน ซิมอนไหลมามาติสเตลแต่บังแล้วยกมาทางซ้ายโอโดกี้ โอโดกี้เปิดมาลูกนี้ลึกเกินครับแหมบอลออกหลังไปครับ
Just too much.
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของแอสตันวิลล่า วีซอสครับเตะมา มาที่ไมตี้คลาส
Cash plays it forward.
คลาสมาที่วัสกิน แหมจังหวะนี้ เป็นซิมอนครับ
Played forward.
ไหลมามาติสเตลครับโอกาสสุดท้ายของสเปอร์ครึ่งแรกครับ แต่มาที่โอ้โหแล้วจังหวะสุดท้ายก็เป่าจบเกมไปเลยครับ
The end of the first half.
สเปอร์ออกนำวิลล่าไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับได้ประตูจากกูดูสนาทีที่สามสิบแปดในครึ่งแรกครับ
Only been that one goal.
ก็พักเบรกครึ่งแรกกันสักนิดนึงครับนี่ครับโอกาสของการเข้าทำครับ
Half-time lead.
สเปอร์หกครั้งเข้ากรอบห้าเป็นหนึ่งประตูส่วนวิลล่ายิงสี่กรอบสามครับก็เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่ออีกสี่สิบห้านาทีครับ มาครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับ เป็นแอสตันวิลล่าครับ
Second half gets underway.
เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบ้างครับ อ้าวโอ้โหบอลจากเปาตอเลสก็
Err on the side of
เปิดออกไปเองครับ
more players behind
เป็นสเปอร์ได้ทุ่มมา
beyond it. They could even try to
มาที่คูดูสครับไหลมาซิมอน โอ้จังหวะนี้ก็จ่ายเสียเองครับเก็บบอลได้ เป็นบอลทุ่มของสเปอร์ครับ
Throw in.
เปโดรบอลทุ่มมา
Sets the throw.
เอ้าติดวิลล่าครับวัสกินออกทางซ้ายมาซันโช
Sancho.
ซันโชยกมาโอลิวัสกินครับ ทีมชาติอังกฤษด้วยกันครับโอลิวัสกินโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่ติดปารินยาครับเป็นเตะมุมเอ้าไม่ออกด้วยครับโอ้จังหวะนี้ คาบเส้นพอดีครับ
It is good to see someone running at the
มาติสเตลมาที่โอโดเบิร์ตออกซ้ายมาโอโดกี้ โอโดกี้แหมมีโอโดเบิร์ต
Kudus.
กวักมือเรียกแล้วแต่ว่าเพื่อนไม่จ่ายครับ มาติสเตล ไหลมาซิมอน กูดูสหาช่องครับออกขวามาซา
Kudus.
ไหลมาซิมอนโอ้โหลึกเกินครับปาตอเลส เราให้มาที่กัมล่าครับ แมติคลาส ยกยาวมาจังหวะนี้ครับวัสกิน
No, no way through there.
โรเมโลให้มาฟานเดเวน ไหลมาทางซ้ายที่โอโดกี้ครับ โอโดกี้วนมารอบหนึ่งครับฟานเดเวนยกยาวมา
Locate someone up front.
เป็นแมติคลาสครับเก็บได้
Drives it
ไหลขึ้นหน้ามาเลยครับ
front.
อ้าวบอลลึกไป
To a dangerous position.
ทางซ้ายครับโอโรเบิร์ตครับมาที่โอโรกี้ไหลมาที่โอโรเบิร์ตด้านหน้ามีมาติสเตลเลาะอยู่ปาดเข้ามาแล้วออกหลังไปเองครับ
For a goal kick.
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับบิซอส เลนซันกับ อาเซนครับ อาเซนโยนมาลูกนี้ติดโรเมโลครับ ไหนก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์เจ้าบ้านครับ เก็บจังหวะแถวสองได้หมดเลย
Came in the final moments of the first period,
กูดู สครับ มาที่ซิมอน
and it's one nil.
จอปารินยาครับออกซ้ายมา โอโรเบิร์ต โอโรเบิร์ตไหลมาคูดูสสัต จะยิงลูกที่สองครับคูดูส ยังไม่ผ่านครับบิซอส
Looks to bypass the midfield.
ครับมาที่ซา เปโดปอโรครับ
So far, Jim? Well, I'm inclined to feel that if I was in that
โอ้โดนจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของสเปอร์เล่นเร็วครับ มาลูกนี้ครับเปโดปอโรโยนมาแล้วบอลมันลึกมาครับมาเส้น ไหลขึ้นมา เอ้าจังหวะนี้มาติสเตลโอ้ลื่นไปก่อนครับแม่โอ้เกือบบวกประตูที่สองได้ครับ เกมนัดถัดไปของสเปอร์เนี่ยจะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับไปเยือน
To hit the front
โมนาโกที่ฝรั่งเศสครับ เตะกันตีสองที่ยี่สิบสามครับ อีกสี่วันข้างหน้า
Lifting it over. Sarr.
โอ้แล้วลำหน้าครับจังหวะนี้ ส่วนแอสตันวิลล่าครับก็
Checks on the touchline.
อ้าวเปลี่ยนตัวเลยครับเอา
To occur.
จอห์นเซ่นลงมาแทนซิมอนครับ วิลล่าเนี่ยมีเตะยูโรปาลีกนะครับวันเดียวกันกับสเปอร์ครับ ไปเจอ โกเฮสอีเกิลครับ มาที่มาซิสเตลครับ จอห์นสัน ยกมาลูกนี้อูโดกี้ครับ อูโดกี้ ไหลมา กูดูสพลิกจังหวะนี้จอห์นสันแล้วลงเกินมาติสเตลซัดลูกนี้ครับ <laughs> มาติดเซฟครับ โอ้โห ติดเซฟบีซอสอีกแล้วครับ ดูจังหวะพลิก จังหวะแรกเนี่ยโอ้โหทั้ง มาติสเตลทั้ง ฝั่งจอห์นสันนี่พลิกไม่ยิงเองก็ได้นะครับ เอามาเล่นลงมาแทนเฮเวเลียตครับทางฝั่งขวาของวิลล่า เปโดปาโรครับโยนเข้ามา จับปเรนย่าหม่งเข้ามาครับจังหวะนี้เป็นทางด้านของกูรุสครับเก็บได้ กูรุสไหลมา โอ้โหแล้วทำบอลเสียด้วยครับอ้าวแต่เก็บบอลมาได้ครับแหมขยันจริงครับ แล้วมาที่อูโรกี้เอาฟาวครับโอ้โห จังหวะสุดท้ายนี่เป็นสเปอร์ไปย่ำใส่ จะมาเล่นครับแหม นี่ครับโอ้โห โดนนะแข้งครับสินก็เป่าให้วิลล่าได้ฟาว แอสตันวิลล่าจะเตะขึ้นหน้าไปนะครับจังหวะนี้ แล้วมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับ เอา เดวิสลงมาแทนโอโรกี้ครับแบ็กซ้ายสเปอร์ มาที่มาติสเตล แต่มาทางซ้าย โอโรเบิร์ตครับ แล้วเติมมาแล้วครับเดวิส ด้านหน้า มีสเปอร์อยู่ สี่ห้า ตัวแล้วโดนเสียบลูกนี้ไม่ฟาวด้วย แม็กกินเก็บได้ไหลมาที่มาเล่นครับเตเลมัน แหมเตเลมันจะจ่ายมาให้ซันโชก็ไม่ถึงครับ สิบห้านาทีสุดท้ายครับวิลล่าตามหลังสเปอร์ศูนย์ต่อหนึ่งมาติสเตลไหลมาที่โอโรเบิร์ตซัดไกลลูกนี้แหมข้ามคานครับ โอ้โหเกือบได้ลูกที่สองครับสเปอร์ ฤดูกาลนี้นี่เล่นดีมากนะครับ ผ่านไปเจ็ดเกมนี่ก็โอ้โห เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับขึ้นมาถึงอันดับสาม ริชาร์ดิสันครับถูกเปลี่ยนลงมานาทีเจ็ดสิบห้าแทนโอโรเบิร์ตครับ ริชาร์ดิสันก็ลงมาเล่นทางปีกซ้ายมาเล่นเอาแล้วครับ วิลล่ามาแล้วเปิดติดครับ เปิดติดริชาร์ดิสันครับเอาแล้วครับมาเล่นแล้วโยนมาไม่ได้เอาเป็นเตลมันซัดลูกนี้โอ้โห ติดคริสเตียโรเมโรครับมาไม่ได้ครับ โอ้โหคริสเตียโรเมโรนี่หม่งทิ้งไปก่อนครับ บอลนี่ลอยตรงกรอบจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับ แล้วเป็นสเปอร์ได้สวนครับมาที่มาติสเตลพลิกแล้ววิ่งตามครับ
That's the job in a nutshell.
จังหวะนี้ตอนแรกถึงก่อนครับ คืนมาที่บิซอส กามาล่าครับ
Camara, Kamara goes looking.
กามาล่ายก มาที่วัสกิน บอลมันไม่ถึงเลยครับ ปันเดเบนให้มา จอห์นสันออกซ้ายมา เดวิส
Davis.
เดวิสมาแล้วครับโอ้โหไม่มีใครด้วยเดวิสไหลมาที่มาติสเตลหาช่องครับจอห์นสันขวามีครับครูซ แล้วเป็นมาติสเตลพลิกแล้วโดนชนลูกนี้ไม่ฟาวครับ
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
แล้วเป็นวิลล่า สวนกลับขึ้นมา ก็เปิดไม่ แม่นครับ สเปอร์ก็ ตัดเกมเอาบอลมาได้ ไหลมาทางขวาครับเปโดปอโรครับสินให้เล่นต่อครับเป็นลูกได้เปรียบ จังหวะนี้เปโดปอโรครับจ่ายคืนหลังมาซา ห้านาทีสุดท้ายครับสเปอร์นำวิลล่าอยู่หนึ่งต่อศูนย์ ทางซ้ายมีเดวิสแล้วริชาริสันมาแล้วโดนชนล่วงไป เลย
It's time for them to concentrate on closing this one out.
กูรูสครับ ไหลมามาติสเตลจอห์นสันริชาริสัน ริชาริสันหาช่องทางซ้ายนี้ที่เดวิสเดวิสยังไงครับ จังหวะนี้มาที่ริชาริสันจอห์นสัน ยังไม่ยิงครับแล้วยกมา ติดมาเซนครับ เปโดปอโร ปอโรยกมาเป็นบอลทุ่มของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ทุ่มเข้ามามาที่ซา อ้าวจ่ายเสียไปเองครับเป็นแอสตันวิลล่าได้สวนขึ้นมาครับโอลิวัสกินครับ เตเลมัน
Tielemans.
วัสกินบังลูกนี้ด้านหน้ามีมาเล่นรออยู่ทางขวา มาเล่นยกมาที่จอร์ดอนซานโช
Into the channel. Sancho.
จอร์ดอนซานโชโอ้โหแล้วผู้ตัดสินก็ เป่าจบเกมครับเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปหนึ่งต่อศูนย์ได้ประตูจากคูดูส ตั้งแต่นาทีสามสิบแปดในครึ่งแรกครับจบเกมสเปอร์ก็เก็บอีกสามคะแนนครับ
Well, to me, this is a result, Peter, that says an awful lot more than the scoreline suggests. You know, after the goal, the team just settled down.
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ
They looked surprisingly confident and
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
really need to work too hard.
ซับสไครบ์ช่องมันโซนด้วยกันพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ